สวัสดีค่ะพ่อไสวค่ะ
ครั บ
ค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะมื้อนี้มาตามคุณพ่อเนาะค่ะ วันที่7เนาะคุณพ่อเนาะ
อืม
ค่ะ ได้ยินว่าคุณพ่อนี่ฝันแล้วว่าสั่นฝันมื้อใดคะคุณพ่อ
ฝันมื้อวานนี่คืนวานนี่
ฝันคืนวานนี่เนาะ
เออ
เว้าสู่ฟังในคุณพ่อฝันแนวใดนอ
โอ้ยก็ยังว่าฝันว่า หมู่นั่นชวนไป โฮไป เยื่องนั่นล่ะไปหาเยื่องเทิงภูพุ่นโพดว่า
อืมค่ะ
บาดนี้พากันไปสองคนย่างไป เจ้าของก็ได้ปืนบอกหนึ่งหมอนั่นก็ถือปืนบอกหนึ่งคือกัน
ค่ะ
ไปสองคน ป้าหอดโอ้ยมันสิเขาตีพระลานในตัวเว้ยตัว
อืม
เขาก็เลย เยื่องไผ่ไป
ค่ะ
เห็นเสือสองตัวมันยืนเฮียงกันอยู่
อืม
โอ้ยผู้นี้เสือใหญ่ตัวมันเป็นเสือ น้อยได้เสือโคร่งเลยนั่นว่า
ค่ะ
เฮ็ดจะได้เลยที่ยิงกับบ่หานยิงบาดนี้
อืม
หลังๆหล่อๆอยู่ ว่าแต่เจ้าของถอยหลังมันก็ห้องโกกเอ้ยยังห้องเป็นมูลอยู่บัดถอยหลังแลน
อืม
ไป ตั้มใหม่ตั้มตอก พอดีหูมืออันพันน่ะก็บ่ได้พันยาวได้
อืมฝันสั้นๆ
เออ
อืม
แล้วเบิ่งมันอ้าปากอยู่แขวมันกากสากอยู่โอ้ยมันสิมาหาคนแล้วนี่วะ
ค่ะ
เสือใหญ่สองตัว ที่แรกมันยืนขวางกันอยู่
อืม
โอ้ยเฮาบ่หันเยื่องไปเด้อนะหันตัวย่าน เลยพากันถอยลบออกมา
ค่ะ
แลนกลับหลังบาดนี่บ่หันไปหามันก็เลย มาต่ำต่อกับพอดีหูเมือเอาโลดในความผันน่ะก็ได้
อืม ค่ะ
โอ้ตัวว่า
ฝันซ้ำนี่เนาะ
จักมันสิเป็นเหล็กจักมันสิเป็นหยังแล้วล่ะก็ผันจังซี่ติล่ะ
ค่ะ ค่ะ ฝันเลขนั่นล่ะคุณพ่อถ้าฝันแนวนี้เนาะ
อืม อืม
ถ้าให้คุณพ่อตีให้แนวทางคุณพ่อสิให้ตัวใดน้อ
โยคันมันนี่ก็สิเป็นสอง โอ้ยสี่เสือสองตัว
ค่ะ
442
442
อืม
คุณพ่อให้เลข3ตัวเลยเนาะ
เออ อันเลขสองตัวนั่นก็คือมัน882คือกันเด้อ
เลข2ตัวให้82
เพราะว่าเป็นปืนสองกระบอกนะ
อืม
เออนี่ละ
ก็คือ 882บอกคุณพ่อให้
เออ
882ให้ไปตัดเอา
เออตัดเอา
กับ442เนาะ
442
เลข3ตัว2ขุม
เออ
ตัดกับหมุนเอาอยู่ในนี้เนาะคุณพ่อ
นั่นล่ะ เอออยู่ในนี้แท้หน้าเลข
ค่ะ อืม
เพราะว่ามัน ขันพันแปลกๆเนี่ยนี่ว่ามันเลขล่ะ
ค่ะ
ว่างหันบ่เห็นว่าจับกบนั่นเฮาว่าแต่มันสิออกเลขใหญ่มันบ่ออกกบสองโตได้
อืม ค่ะ
เฮายังว่าอยู่279มันไปออกเลขท้ายสามโต
อืม
โอ้ยเลี่ยนกันเลยงามขนาด
ค่ะ บ่เป็นหยังค่ะคุณพ่อมีเขามีรุดเป็นธรรมดาเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะงวดนี้คุณพ่อเพิ่นปล่อยให้เนาะค่ะเลข 3โต2ขุมก็คือ442กับ882เนาะคุณพ่อ
50,000 บ่ได้จ้ะ อืม อืม เออ
ค่ะเป็นแนวทางของพ่อไสวค่ะในงวดวันที่17มกราคม68เนาะค่ะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะมีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับคุณพ่อสุขูสุคนค่ะ
อืมอยากให้หมู่ถืออยู่ดอก
เดี๋ยวมาตามอีกเทื่อ ค่ะตามอีกเทื่อโค้งสุดท้ายเนาะคุณพ่อเนาะ
เออเออเออ
ค่ะ รอโค้งสุดท้ายนำค่ะเพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปแรกเนาะคุณพ่อ
อืม
ค่ะคุณพ่อมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่มีแล้วก็พันเท่านั้น
ค่ะค่ะขอบคุณพ่อไสวหลายๆค่ะบ่เพียงแนวทางขอบคุณค่ะคุณพ่อค่ะมาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อไสวค่ะในงวดวันที่17มกราคม68นี่ค่ะคลิปนี้เป็นคลิปแรกเนาะค่ะของคุณพ่อค่ะคุณพ่อนี่ฝันสั้นๆฝันบ่ยาว
อืม ขอบคุณครับ
ฝันว่าได้แบกปืนขึ้นภูเพิ่นว่าแบกปืนไปสองกระบอกเพิ่นว่าค่ะขึ้นภูล่าสัตว์เนาะค่ะไปฮอดไปเห็นเสือตัวบักใหญ่เพิ่นว่าสองโตเพิ่นว่างีงแขวแกกแสกใส่คุณพ่อเนาะค่ะ คุณพ่อนี่ บ่อยแต่เห็นเสือกะย่านเนาะค่ะแล่นเพิ่นว่าค่ะแล่นจนหูเมื่อเพิ่นว่าค่ะคุณพ่อเพิ่นก็ให้แนวทางมาเนาะค่ะเป็นเลขตีจากฝัน442เป็นเลขตีจากเสือเนาะค่ะเสือนี่จังได๋ก็น้ำ4เพิ่นว่าค่ะเพิ่นก็ได้ให้เป็น44เนาะค่ะเพราะว่าเสือ2ตัวแล้วก็2เนาะค่ะเพราะว่าเสือ2ตัวเพิ่นให้เป็น442เลข3ตัวเนาะค่ะตัดเลนค่ะ4442ค่ะ แล้วก็ตีอีกคุ้มหนึ่งเพิ่นว่า เพราะว่าปืน2กระบอกเพิ่นว่าค่ะปืนนี่ก็น้ำ8เพิ่นก็เลยให้เป็น88เนาะค่ะ ปืน2กระบอกจับ2ใส่เนาะค่ะเป็น882เลข3ตัวค่ะตัดเลน8882ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของพ่อไสวค่ะในงวดวันที่เนาะค่ะ17มกราคม68นี่ค่ะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะมีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับคุณพ่อสุขูสุคนค่ะแต่ก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อค่ะค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำนี้เด้อค่ะคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันใหม่ขอบคุณค่ะ